พวกเราเรามา
เรามา
ชุมนุม
ชุมนุม
ประชุมใจรักเพื่ออะไรเพื่ออะไร เออโอเค เฮ้ยจากที่ครั้งก่อนนี่เรามีอันนี้ไหมนะ ที่ครั้งก่อนที่เราไปเขาเนาะ แล้วก็ จากไปเขาเนี่ยเหมือนจะไม่มี อันนี้อันนี้คือเราไปเล่นนอกรอบมานะฮะก็คือ จริงๆอันนี้มันคือโต๊ะอัปเกรดอาวุธนะซึ่งมันเป็นของมอดเราสามารถนำอาวุธของเราเข้ามาในนี้ แล้วกดอัปเกรดมันได้หรือว่าจะแยกส่วนมันก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าเรากดอัปเกรด
อ่า
มันจะถามว่า มันจะขอของเนี่ยมันจะขึ้นของมาว่า ของสิ่งนี้สิ่งนี้ มันต้องการอะไรเพื่อที่จะอัปเกรดต่อหนึ่งขั้น ประมาณนั้น ถ้าถามว่าทำไมเราถึงมีเครื่องอัปเกรดอย่างนี้ เพราะอยากมีแค่นั้นเอง
เฮ้ยเฮ้ยทำไม raptor มันใกล้จังพี่
นี่นี่นั่นนั่นนี่ raptor มีไฟ ไฟไฟไฟลงตรงนี้จ้า แต่แป๊บนึงนะในเมื่อ raptor มันอยู่ใกล้อย่างนี้พี่ขอเอาหอกดีกว่านี่ พี่พี่จะคราฟหอก
พี่จะล่อมันเลยเหรอ
ใช่พี่ว่าพี่จะฆ่ามันไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้ามาหาลูกๆเรานะ เดี๋ยวพี่กลัวลูกๆเราจะตายกันหมด
เออ ไม่เห็นมันมีรั้วด้วยพี่
ไม่รู้ว่าคืออะไรวะ
แบบกำแพงรั้วอะไรอย่างเงี้ย
เหล็กเราอยู่ไหนหมดนะ
เออน่าจะอยู่ในกล่องแรก
มีกำแพงรั้วเหรอเราจะสร้างไหมล่ะ
มันไม่เรียกว่ามันน่าสร้างอยู่
เอาไว้เดี๋ยวค่อยสร้างกลางอาณาเขตเราเอาไหมเนี่ย
โอเค
นี่ไปลุมแทงมันกับพี่ปะ
ได้ได้ได้พี่เก็บของก่อน
ภารกิจของเราคือ ตีแล้ววิ่งไปไกลที่สุดนะ เหมือนมันจะแทะศพพี่อยู่นี่
อืม อ่า
ที่ก่อนหน้านี้ที่พี่เจอมันมามันคือ Alpha Raptor
โอ้
แบบดุดันไม่เกรงใจใคร <coughs> พี่จะวิ่งใส่มัน แล้วนะ ตามมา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 ฮึบฮึบฮึบตามมาตามมาเฮ้เน่พี่รอพี่รอลงมาข้างล่างเออได้
อ้าว
นี่พี่มีอะไรจะเทสว่ะนี่มันนี่หน่อยดิ
ว่าไง
นี่ว่าพี่อยากรู้ว่าธนูพี่แรงถึงไหนแล้ว อุ้ยทีเดียวหลับเลยเต็มเยอะปะ
ใช่ หลับเต็มดวงเลยพี่
โอเคได้อยู่ท่านี้ มีเบอร์รี่ขาวไหม
แล้วเลือดก็เหลืออยู่ต่ำกว่าครึ่ง
มีเบอร์รี่ขาวไหมเอาไป <laughs> เดี๋ยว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 
โอ้อันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาจากเต้าหู้ให้ก่อน เต้าหู้มีสี่พันแปดนี่
โอเคฟื้นอ่ะวันเนี้ยฟื้นเลย
มันมี อะไรที่มันแบบ โอเค มันจะฟื้นแล้วแป๊บนึงมันมีแบบยาอะไรที่มันมีมันมียาสลบใช่ป่ะแล้วมันมียาอะไรที่แบบว่า ตื่นไหมที่ทำให้เราตื่นแบบไม่สลบไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจ
แบบยาแก้พิษอะไร ต้องไปหาดู อย่างนี้ธนูแรงขนาดนี้ก็อาจจะจับตัวอะไรแล้วก็ได้เลยนี่
อ่า
โอ้ที่แบบดีๆอ่ะตอนเนี้ย
เออ
มันทำให้ตอนเนี้ยพี่อยากจะกลับไปขุดเหล็ก ก่อนอะนะ
อืม
ซึ่งพี่จะเนี่ยไปกับพี่ไหม
ได้ได้พี่
กูกะกูกะ เราเอาเต้าหู้ด้วยดีป่ะ
พี่หิวน้ำอ่ะ
ลองไปกินน้ำโอ้โห ลงระวังนะระวังนะ ลงไปก็ระวังระวังหน่อยนะน้ำอ่ะ
หนึ่งเก็บที่ฝุ่นแป๊บ ไม่ไว้ใจเลยลงไปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องแล้วนี่ไม่ต้องแล้วนี่ฝนตกนี่
โอเคโอเคดีดีดี
มีฝนฟ้าเป็นใจฝนฟ้าเป็นใจเอาอะนี่คือวันของเรานี่
อ้าปากกินเลย
วันนี้แหละเราจะได้เหล็กกลับมาอย่างสมภาคภูมิของเราที่เราทำมาทั้งหมด
ไปไปไปเออ
เราเคยพยายามขึ้นเขาลูกนี้มาเกือบ ยี่สิบรอบ
ใช่
จะถามว่าได้สักรอบไหมเนี่ยเหรอ
<laughs>
ไม่หาเหล็กเนี่ยหาเหล็กขุดนี่ไงนี่ไงเห็นตัวนี้ว่าเหล็กปะ เนี่ยเหล็กเหล็กเหล็กเนี่ยเหล็กเหล็กเหล็ก
มาแล้วมาแล้ว
นี่เหล็ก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 
ไหน
ขุดเลยเนี่ยขุดเลยขุดเลยขุดเลย เฮ้ยมันมีนกตีกันด้วยอ่ะ นกสองตัวตีกับแมงป่องหนึ่งตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนพี่ อุ้ยชิบหายแล้ว
มันดูห้าร้อยห้าร้อยแปดสิบเลยอะเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยพี่ เนี่ยพี่กลับไปเก็บของก่อนพี่ไปเอาของพี่กลับมาแป๊บนึงตอนที่มาเหมือนพี่จะเห็นว่านกสองตัวมันอยู่แถวนี้ใช่ปะ
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าศพพี่นี่ไปวะ อ่านี่ไงนี่ไงเจอเจอเจอ
เร็ว
เก็บของทั้งหมดมาอยู่ในตัวของข้าซะไปเน่ไปเร็ว
มา ไปกลับกลับกลับเลยไหมหรือว่ายังไง พี่นกกับแมงป่องตีกันอยู่ใกล้เรามาก
ไหนไหนไหน เอาไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อุ๊ยจะดีเนี่ยพี่ยิงแมงป่องโดนด้วยนี่เฮ้ยแมงป่องหลับเลยเนี่ยทีเดียวเฮ้ย
อย่า เฮ้ย
เฮ้ย
พี่นกพี่ระวังพี่
เฮ้ย นกนกมันจิกพี่เน่นกมันจิกพี่เน่แมงป่องหลับเลยเน่เน่พี่อยากได้แมงป่องอ่ะ
พี่นก
เน่เน่เน่ช่วยพี่หน่อยเน่ พี่จะตาย
เฮ้ยเนี่ยก็จะตายแล้ว
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยมันตามดิ
นี่วิ่งเน่นี่วิ่งมาทางนี้เน่วกมาวกมา เฮ้ยมันตายนี่มันตายนี่เอาเลยเนื้อมันเลย นี่ไม่แทงมันมานี่ นี่ไม่มีหรอ
อืม
นี่เห็นนี่ไม่แทงมัน โอเคเฮ้ยพี่ได้มาแล้วนี่
เฮ้ยสุดยอด
น้องป่อง พี่ตั้งชื่อก่อนน้องป่อง น้องป่องเวลน้อยมากเลย ไปน้องป่องลูก เฮ้ยป่องมีที่ป่องขี่ได้ด้วยนี่
เฮ้ย จริง
ไปป่องลูกกลับบ้านก่อน ที่นี่มันอันตรายป่อง <laughs> อันตรายมากด้วย แล้วก็ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ไอแรปเตอร์ตัวนั้นมันเดินแบบอิสระแล้วนี่มันไม่แทะศพแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เราต้อง มีทรัพยากรธรรมชาติมากกว่านี้
อืม
เราต้องมีตัวที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ พี่อยากเห็นเสือเวลห้าร้อยแปดสิบอ่ะ พี่อยากได้มันมากเลย พี่อยากได้เสือเรือตัวนั้นเป็นอย่างยิ่งเลยพี่เจอนี่พี่เจอ
เจอแล้วเหรอ
พี่เจอเสือตัวนั้น มันวิ่งมาหาพี่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิบหายแล้วนี่ อย่า
พี่พี่ทำได้
พี่ พี่ พี่จะไม่ตายเด็ดขาด แต่ทางมันตัน ทางมันตันมาก เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันมาแล้ว นี่ ฮึบ
พี่พี่ทำได้พี่จุกไว้
จุกอยู่ พี่รอดละเฮ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย ยิงไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดน มันอยู่ไหนวะ ยิงไม่โดนเลย อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนอะอยู่นู่น ตาบอดจังเหลือเกิน เสือเหรอคุณเนี่ย เฮ้ย ทำไมพี่ยิงมันไม่โดน โอเคได้แล้ว จิบหายแล้วเนี่ยมันขึ้นมาได้
เอาชิบหายแล้วพี่
กระดูกพี่หัก ไม่เห็นไหม เสือมันอยู่ไหนวะ โอ๊ยเหี้ยแม่งเลยสะดุ้ง
อัลฟาแล้วพี่อัลฟาแล้ว
ไม่ใช่อัลฟานี่เสือมันแดกกูอยู่ด้านหลัง
มีอัลฟาแล้วอยู่ใกล้ๆด้วยพี่มันมีไข่ตัวอะไรไม่รู้อยู่ด้วยพี่
มีเสือกินบี้อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน พี่ พี่ได้ที่สูงพอที่พี่จะจับมาแล้วเนี่ย
อืม
ฮ่า เอาละนี่ พี่ว่าพี่น่ะ ค้นหาที่แล้วพี่
อืม
เจอเสือตัวหนึ่ง มันวิ่งวนพี่เดี๋ยวพี่
ได้ไหมพี่
ช่วยด้วย ช่วยด้วยดิช่วยด้วยดินี่นี่นี่
เอ๊ะ
นี่ช่วยด้วยดิ
เอ๊ะกำลังไปเอ๊ะกำลังไป
พี่ พี่วก
ทำได้
วกวนวกวนกลับมา
พี่จุกได้
พี่เห็นมันแล้วมันวิ่งตามพี่อยู่ ลุกพี่ยิงไปอีกทีหนึ่ง จุกพี่จุกมันอยู่พี่จุกมันอยู่พี่จุกมันอยู่จุกมันแรงมาก อุ้ยเช็ด อุ้ยเดี๋ยวอีกทีเดียวพี่ตายแล้วนี่อีกทีเดียวพี่ตายอีกทีเดียวพี่ตาย พี่จะตายเนี่ยอย่าเพิ่งฆ่ามันนะเนี่ยพี่จะจับมันตรงนั้นนะนี่ นั่นแหละสวย
แม่
นี่ยื้อไว้นี่นี่ยื้อไว้มันจ้าซะเหลือเกินเนี่ยพี่มองไม่เห็นทางเฮ้ยพี่ยิง
เฮ้ยไม่เหนื่อย
พี่ยิงโดนใครวะ
ไม่เหนื่อย
เฮ้ยพี่ยิงโดนเสือนี่เสือเสือเสือออกไปเร็ว เอะอะ
เออ
เอ๊ะ อ้ายมันมีเสือไม่ร้อยห้าอยู่ด้านหลัง ไม่ใช่ร้อยห้าเป็นห้าร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบมันมีเพื่อนมันอยู่มันมีเพื่อนมันอยู่แถวนี้ไอเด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 ้เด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 ้พี่จุ๊กพี่จุ๊กพี่จุ๊กฟุบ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 
พี่
พี่พี่รอดฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เสือห้าวฟรีนี่ พี่ยิงมันเน่เน่อย่าเข้ามานี่ เน่
โอ้มันอยู่นี่เหรอ
ยิงเองยิงเอง เฮ้ยมันเหมือนจะหนีมันเหมือนจะไม่หนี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 นี่จุกไว้นี่นี่ยานี่ยา
ไม่หนีไม่หนี ไม่ไปแล้ว
นี่ตายไม่เป็นไรนี่พี่ยิงมันอยู่ มันเหมือนจะหนีเนี่ยมันเหมือนจะหนีแล้วมันมันหันหลังหนีแล้วนี่มันหันหลังแล้ว
สวยพี่
มันกำลังจะหลับมันกำลังจะหลับ พี่เชื่อนไม่กินพี่
เอาละพี่ทำได้
เชื่อพี่เชื่อพี่มันหนีแล้วนี่มันหนีแล้วนี่มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนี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 
เอามันพี่เอามัน
พี่เองพี่เองฟิล์มราคาเสือกลับมาแล้วฟึบฟึบ
เออ
วึบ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 อุ้ยอุ้ยมันวกมันวกวนมันวกวนมันวกวนไปมาไอ้นี่หืม
มีจุ๊บ
มันอยู่ไหนวะ พึบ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 มันไปไหนแล้ว หาไม่เจอ บ้าน่ะ มันไปแล้วนี่ เอ้า
เฮ้ย
มันวกเอา ไม่เห็นเสือแล้ววะดิ
เฮ้ยเฮ้ยเน่เจอเน่เจอพี่เน่เจอ
ไม่เจอเหรอ นี่มามาหินพี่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 นี่มาหินพี่หินพี่หินพี่
ใช่
มาแล้วโอ้มันไม่ใช่เสือตัวนั้นดีนี่
อ๋อเหรอ
มันก็ตัวตัวนั้นมันสีแดงไงเฮ้ย อืม โอเคดูแล้วนี่
โอเค
พี่ยิงโดนแหละจากตรงนี้ เรื่อยๆนี่ยิงฟรีนี่ฟรีฟรีพี่ฟรีพี่โดนโดนอีกแล้ว พี่โดนอีกแล้ว พี่โดนอีก
ยัง
โดนอีกนี่โดนมาเดี๋ยวนี้
ยังเลย
ยิง อุ้ยฟรีเนี่ยมุมนี้ฟรีเสือนไม่ยุ่งกับเรา เสือนเป็นคนดียังวะเสือดีเสือดีนี่เสือดีมันค่อนข้างที่จะอืด เฮ้ย
พี่มันเลื่อนออกเลื่อนออกพี่
เริ่มออกเนี่ยเริ่มมันเริ่มซื่อซ่า เฮ้ย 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 บ้านะ เอาเอา
อ้าว
เอาเอา อะฮะ What ภารกิจวันนี้เราต้องจับเสือให้ได้เน่ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเราทำจับเสือไม่ได้คือภารกิจเราไม่สำเร็จว่ะจริง
อืม
เอากลับบ้านก่อนดีกว่าเนี่ยต้องไปเตรียมของเว้ย ชุดกล่องชุดเกราะต้องมานี่จังหวะเนี้ย
โอเค
เออเน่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 
ข้างหน้าตัวอะไร
เน่
ตัวอะไรตัวใหญ่ๆมองไม่เห็นอะ
เออทีเล็ก
ที่เล็กเหรอ
ใช่ ไทแรโน ออส เฮ้ยมันเวลเท่าไหร่อ่ะนี่นี่คิดว่าไงน่าสนวะ
น่าสน
แต่พี่ขอลองเช็คก่อนเลยหนึ่งนัด นัดที่สองมันเดินมาหาเราไม่ได้หรอกเชื่อพี่มันเดินมาหาเราไม่ได้ อึ๊บ อึ๊บ เดินอย่านะอย่านะ ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้นี่มันขึ้นมาไม่ได้จริง มันขึ้นมาไม่ได้เนี่ยเชื่อพี่เฮ้ยมันหนีมันหนีเอ้ยมันถอยว่ะ
ไอ้มันถอยแล้วเหรอ
มันถอยปะวะมันถอยมันตีโค้ง
ถอยถอย
ถอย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 พี่พี่ไม่มีไฟเนี่ยเมืองมืด
ถอย
อุ๊ยอุ๊ย
เอ้ยมันเหมือนวนกลับมามันอะไรวะหายไปไหนอะสลบแล้วเหรอ
เฮ้ยมันหลับมันหลับมันหลับเฮ้ย
ไอพี่มีน้ำปะ
ไม่ไม่มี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 
พี่พี่ไม่มีเหมือนกันเหรอ
มันเฮ้ยพี่มีร้อยเจ็ดสิบหกพี่มีอยู่
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
ไหนมันดูหลอดมันตรงไหนเนี่ยอ๋อมันเวลสี่นี่เพศผู้
โอ้ไม่เป็น
อุ้ย เอาว่ะเฮ้ยโอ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 ้ยเสือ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  นี่มันมีเสือตีพี่นี่นี่ นี่พี่จะตายตาย
ไหนไหน
โหแล้วเรามาอยู่ในป่าปัญหาคือตรงนี้แหละ ใครใครใช้มาอยู่ในป่าวะ โคตรมืดเลย ไอ้เจ้าทีเล็กตัวนี้มันไม่มันไม่ขึ้นเลยอ่ะนี่หลอดมันไม่ขึ้นเลยว่ะ นี่มาตั้งแคมป์ตรงนี้ไหม มาตั้งแคมป์ตรงพี่มา
ใช่พี่
เฮ้ยน้องฟื้นแล้ว
เฮ้ยเล็กอะนะ
เฮ้ยไวมาก พี่จะตั้งน้องว่าน้องโฮมว่ะ ที่อยู่ก็ได้แบบบังเอิญ
เออ
เอาว่ะน้องโฮมเพราะว่าตอนนั้นเรากำลังจะกลับบ้านแล้วเราเจอน้องไปโฮมกลับบ้านก่อนลูก กลับบ้านลูกโฮม
ไปเอาของนี่ก่อน
พี่พาโฮมกลับบ้านก่อนนี่มันมืดมากตรงนี้เช้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ได้
ที่มืดโคตรตอนเนี้ย โฮมมาลูก เย้ เฮ้ยโฮมว่ะ สุดยอดมาก